ชี และอย่าให้หนูเด้อตำเตียให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟนว่าเด่น ให้ชั่วคำ และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัน และแม้สิมีอุปสรรค ขอเพียงแฟนมาลาลา ลุโตนมา อย่าไทยทอนรัตนาพร โอ้ย สิพา เจ้า แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ๋าอย่าลืมไม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนบ่ได้มินอาจารย์ตำนานพริผู้เขียนก่อลำสิ่งทางสอนห้องดอกใส่แขนสมมาตรแม่นได้เรียนอ้อดอกทางศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ซอยแยงคือเห็นแจกเปิดทางวันที่มองมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองครอบครัวได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนทำคนที่นินทา อาชีพหมอลำขึ้นที่บูชา อาชีพหมอลำขึ้นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจ ของแฟนไม่ลืมลางขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่าหมดหมองฟังลำลองละไว้ไงให้มาถึงถึงทางหวยรวยมาเด้อแฟนอย่าคิดฮอดให้มาพอดให้เงินทองดอกมา ให้มาพอดให้เงินทองดอกมาผู้พนักงานให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนจ้าให้สุขกายสบายโลก ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมารับอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนหญิงชายพอป้าไปไหนห่วงใจดอกคือเก่าพอป้าไปไหนห่วงใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมน้องคอยหนูยังพอ ต้องใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากใจที่มอบให้ เย้ ขอบคุณครับ
นี่เพิ่นว่าของเก่าบ่เรามันลืม
ของเก่าว่าเรามันลืม
เออเพลงนี้ร้องตั้งแต่ที่แรกๆแต่มาวง
อ่า ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการเออ
<laughs> เพลงนี้ก็จับจุดเพิ่นนั่นละ
แต่ว่า จังหวะได้นะจังหวะได้สนุกมาก
เพลงหมอลำสิงเพิ่นได้กี่เพิ่นเรียนลำสิงเด้ก่อนเสียมาอยู่น้ำสาวหน่อย
เออ โอ้
เอออ่ะเพลงต่อไปลูกอีกสักหนึ่งผลงานเพลงเนาะนะครับแล้วก็สี่ส่งให้กับการแสดงบนเวทีขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับขอบคุณทีมงานของผู้จัดการมะเดี่ยวมะเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ปนะครับมื้อนี้
หลากหลาย วันนี้ เอฟซี
อามาเดียวบ่จ้า
พร้อมทีมงาน
อะเดียวแล้วมื้อนี้
นะครับพร้อมทีมงานและขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับมื้อนี้ขันบ่มีเพิ่นเฮากับบ่มีสถานที่เรียนมองนี้
แม่น
ขอบคุณนะครับคุณโกมินทีฆธนานนท์ครับท่านประธานกรรมการบริหารตลาด เมืองทองเจริญศรีสองศูนย์ศูนย์ห้าและก็คุณกิติกรทีฆธนานนท์ครับกรรมการบริหารตลาดเมืองทองเจริญศรีสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะกับเพลงนี้หลายผู้หลายคนขอมาโลกของพึ่ง
สุดยอด
จะน้อยข้อมูลข้อมซึนกับสีจวดจัดเลยพี่น้องครับมามือนี้หอบเอาข้อมูลข้อมซึนมาฝากพี่น้องโดยเฉพาะตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
อีกเพลงหนึ่งกับเขาไปแล้วค่ะ
อีกเพลง <laughs> เอาห้าให้ลองสองเพลงสามเพลงพี่น้องอย่างไรอยู่เด้
เออ
ตอนนี้นะครับสบู่สมุนไพรงอนแจกฟรีนะจ๊ะนะครับเออหลังจากพี่น้องซอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหน้ากันแล้วเนาะนะครับแต่ตอนนี้เป็นรุ่นทดลองใช้นะจ๊ะ
มาเลย หมด อันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้
อาซอยกัน
ซื้อกับไปเอาอีก
พยุทธเหลือไหมเหลือเอาเหลือพอดีหนึ่งอันเอาให้ทั้งถุงเลย